มึงมาลือเต็นท์กูเลย เดี๋ยวกูกลับเอง
แน่นอน
เออ
ของแท้อย่างนี้ของ
แม่มึงไม่รู้จักของแท้หรือไง เออ
ฝั่งนู้นก็ดัง
ผมเดินรอบเลย เป็นไงบ้างคนเยอะไหม
เต็ม ฝั่งนู้นก็ดัง
เออ
เอาดิเอาดิ
เอาดิมึงเล่นกับพี่กูสิ
ผมเดินไปฝั่ง
แล้วมึงจะรู้
เอาดิ
เออเอาล่ะ
เออ
เฮ้ยผมเป็นขี้ผีนี่
เออ
หากหมากันเลย
ห้ามนำแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยาน
เอาแหละ
ปรับหนึ่งแสนบาท ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามเปิดเพลง
ใครหน้าแมงกอฮอล์
ของเราโดนหมดเลยตอนเนี้ย
คนแรกเท่าไหร่พี่
เราไม่มีอะไรถูกกฎหมายเลยครับผิดหมดเลย
ร้าน
ร้านนึงไม่อยู่
แอบเวลาเรากินเราก็ใส่ในแก้วเขาไม่เห็นเราจะขวดเอาแอบไว้
ขวดเราเราหมดแล้วเราเก็บไปดีกว่า